Ford Ranger Wildtrak สามจุดสอง Auto โฟร์ Wheel Drive ปี สองพันสิบห้า สีพิเศษสวยๆ และที่สำคัญรุ่นนี้คันนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะคะ สมรรถนะเองนะคะ ออปชั่นล้นคันจัดมาให้ล้นเหลือเลยจริงๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะบอกได้เลยว่าคลิปนี้วันนี้คุณจะประหยัดงบไปในกระเป๋าได้มากกว่าครึ่งในราคารถใหม่ป้ายแดงต้องดูให้จบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องอ้อนนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ชาแนลวันนี้มีรถกระบะสมรรถนะสูงรุ่นท็อปสุดมาฝากสำหรับใครที่มองหารถนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้รุ่นนี้วันนี้ไม่ควรพลาดเลยจริงๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ Ford Ranger Wildtrak สามจุดสอง Auto โฟร์ Wheel Drive ปี สองพันสิบห้า ได้สีพิเศษสวยๆ และที่สำคัญรุ่นนี้คันนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะคะ สมรรถนะเองนะคะ ออปชั่นล้นคันจัดมาให้ล้นเหลือเลยจริงๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะบอกได้เลยว่าคลิปนี้วันนี้คุณจะประหยัดงบไปในกระเป๋าได้มากกว่าครึ่งในราคารถใหม่ป้ายแดงต้องดูให้จบคลิปค่ะนะคะอ่ะเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยละกันนะคะสำหรับรุ่นนี้คันนี้โฉมนี้ปี สิบห้า ลูกค้าขาเป็นโฉม Minor Change มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ change มาใหม่เปลี่ยนใหม่มาให้นะคะบอกได้เลยว่าออปชั่นเองก็ให้มาล้นคันเช่นเดียวกันสำหรับคันนี้วันนี้นะคะเป็นตัวแรกเลยนะคะที่บอกได้เลยว่าเป็นรุ่นที่ทำเครื่องยนต์มาให้มากถึงนะคะ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี หรือว่าเป็นเครื่องยนต์ สามจุดสอง ลิตรนั่นเองนะคะให้พละกำลังแรงม้าได้มากถึง สองร้อย แรงม้ามาให้โอ้โหเอาใจสายลุยออฟโรดมากนะคะสำหรับรุ่นนี้คันนี้นะคะเป็นตัวที่ แต่งสายออฟโรดมาให้เรียบร้อยเพราะว่าเขาเป็นตัว Wildtrak นะคะรุ่นท็อปสุดอย่างที่บอกไปวันนี้ได้ในความคุ้มค่าของรถที่ประหยัดไปได้มากกว่าครึ่งและที่สำคัญวันนี้ยางใหม่สี่เส้นออปชั่นจุกๆเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของรอบคันคันนี้กันเลยดีกว่านะคะอ่ะเริ่มกันที่ด้านข้างก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้วันนี้นะคะได้ในส่วนของ ยางนะคะลูกค้าขานะคะยางใหม่สี่เส้นอย่างที่น้องอ้อนได้บอกไปว่าหน้ายางยังลึกยังเต็มยังแน่นวิ่งได้อีกยาวๆสำหรับคันนี้นะคะบอดี้นี้ยางใหม่สี่เส้นปีไหนน้องอ้อนนะคะลูกค้าจ๋านะคะหนึ่งหกนะคะนี่เลยสัปดาห์ที่สิบหกนะคะปีสองพัน ยี่สิบสามนะคะยางก็เพิ่งใหม่ๆเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยสำหรับรุ่นนี้นะคะตัวในส่วนของล้อแม็กเองนะคะเป็นแม็กเดิมโรงงานที่บอกได้เลยว่าไม่มีริ้วไม่มีรอยนะคะไม่มีขูดขีดบอกได้เลยรุ่นนี้นะคะจัดมากมาให้แล้วนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งนะคะ Wildtrak นะคะบันไดข้างนะคะ roll bar นะคะหรือว่าจะเป็น rack หลังคาด้านบนนะคะมีให้จัดมาให้แล้วเรียบร้อยและที่สำคัญเลยคือว้าวมากสำหรับภายในนี่เลยนะคะ รุ่นนี้คันนี้ภายในสวยมากลูกค้าขานะคะเจ้าของเดิมนะคะเป็นข้าราชการนะคะพยาบาล วันนี้ที่นำมาเป็นมือสองของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็มีแต่ความคุ้มค่ามาให้เช่นเดียวกันดูได้เลยว่า ด้านในของเขานะคะเป็นผ้าแบบกระสอบนะลูกค้าขานะคะฉลุกับหนังนะคะหนังนี่เป็นหนังแท้ที่ไม่มีริ้วมีรอยนะคะ ดูแลรักษาได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับด้านในเองเราดูในส่วนของด้านหลังด้วยแล้วกันนะคะอ่าด้านหลังคันนี้นะคะ ภายในก็สวยๆกริกๆและที่สำคัญรุ่นนี้ปูผ้าใยบวบปูพรมใยบวบมาให้ดักฝุ่นจากฝุ่นได้ดีมากลูกค้าขานะคะคันนี้นะคะก็สวยๆมากสำหรับภายในนะคะรถเดิมโครงสร้างเดิมนะคะสำหรับตัวนี้เองนะคะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเพราะว่ารถคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าเป็นรถที่คัดมาให้แล้วเรียบร้อยสำหรับใครที่ชอบสายลุยสายออฟโรดคันนี้ไม่ต้องแต่งเติมเพิ่มเติมอะไรเติมน้ำมันขับอย่างเดียวและที่สำคัญ โอ้โหลูกค้าขาเครื่อง สามจุดสอง นะคะเป็นออโต้ โฟร์ wheel drive ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบนี้นะคะพร้อมลุยทุกสมรรถนะทุกเส้นทางแน่นอนนะคะสำหรับด้านหลังไฟท้ายไฟเบรกสวยๆบอกได้เลยว่าไฟหน้าตาไฟขัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องเก็บงานเพิ่มเติมนะคะและที่สำคัญนะคะกล้องมองหลังมีมาให้นะคะนี่นะคะสำหรับใครขับไม่เก่งเองลูกค้าจ๋าช่วยได้เยอะเลยนะคะในส่วนของกล้องมองหลังของเขาใช้งานได้ปกติและที่สำคัญนะเซ็นเซอร์มีมาให้สี่จุดหน้าหลังนะคะใช้งานได้ปกติน้องอ้อนบอกได้เลยว่าออปชั่นรุ่นนี้คันนี้เองเขาเหลือล้นให้มาเยอะอยู่แล้วลูกค้าขากับรถใหม่ป้ายแดงที่ราคาเนี่ย หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน แต่วันนี้ประหยัดไปได้มากกว่าครึ่งต้องดูคลิปนี้ให้จบนะลูกค้านะคะอ่ะเรามาดูในส่วนของออปชั่นกันดีกว่าว่า รุ่นนี้เป็นตัวท็อปแล้วให้อะไรมาบ้างให้มาเยอะไหมให้มาจุกหรือเปล่าสำหรับใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะคะน่าจะทราบกันดีว่าโอ้โหออปชั่นของเขามีมาให้เยอะเดี๋ยวน้องอ้อนขออนุญาตสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ดีกว่านะคะ สำหรับรุ่นนี้อย่างที่บอกไปว่า ออปชั่นหนัก ออปชั่นหน่วงนะคะออปชั่นให้มาเยอะนะคะสำหรับภายในจะได้ในส่วนของหน้าจอนะคะ มาให้ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay ต่างๆนะคะลูกค้าขาใช้งานได้ปกตินะคะแล้วก็จะมีในส่วนของระบบแอร์ต่างๆใช้งานได้เลยเป็นแอร์แบบออโต้นะคะสามารถปรับได้นะคะนี่เลยสองฝั่งแบบนี้นะคะ ปรับแยกได้นะคะในส่วนของแอร์เองนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่า เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ จะเป็นในส่วนของโหมดขับสองขับสี่ four low four high ลูกค้าขาสามารถปรับเลือกได้เลยนะคะในส่วนของการใช้งาน อย่างที่บอกไปว่าเป็นออโต้โฟร์ขับง่ายอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะคะแต่ว่ารุ่นนี้เองผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะคะขับสี่ขับเคลื่อนสี่ล้อน้องอ้อนบอกได้เลยว่าโอ้โหพร้อมลุยทุกสมรรถนะทุกเส้นทางที่บอกไปนะคะแล้วก็ในโหมดฟังก์ชันต่างๆเขามีมาให้นะคะในการขับขี่ในทางลาดชันต่างๆลูกค้าสามารถกดใช้งานฟังก์ชันตรงนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญเลยเลขไมล์เห็นกันบ้างนะคะเราดูในส่วนของตัวรถกันมาแล้วนะคะสำหรับเลขไมล์นะคะไมล์คันนี้วิ่งมาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่ มื่นแปดพันสองร้อยหก กิโลเมตร ลูกค้าขาเป็นรถที่ หนึ่ง รถใช้ดี รถใช้ทนเขาถึงใช้เยอะแต่ที่สำคัญเลย เครื่องยนต์เครื่องเกียร์ของคันนี้นะคะ คุ้มค่าพร้อมใช้งานช่วงล่างเครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนสำหรับรุ่นนี้คันนี้ แล้วก็ออปชั่นที่ให้มาล้นคันมาให้จุกแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันรุ่นนี้คันนี้เองนะคะ พร้อมใช้งานนกอ้อนบอกได้เลยว่าอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่าคุ้มราคา แต่ก่อนว่าจะคุ้มมากแค่ไหนเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องหน้าเครื่องกันก่อนเลยละกันนะคะ สามจุดสอง นะคะ ลิตรนี่โอ้โหวิ่งไกลวิ่งใกล้นะคะ บอกได้เลยว่าพร้อมลุย นี่โช้คด้านหน้านะคะ รุ่นนี้คันนี้ได้เป็นโช้คมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวนี้เองนะคะ เป็นเครื่องยนต์รหัส ที ซิก นะ สำหรับคันนี้นะคะ ใครที่มองหาอยู่นะคะสำหรับรุ่นนี้คันนี้เองน้องอ้อนบอกได้เลยว่าพร้อมลุยพร้อมวิ่งแน่นอนห้องเครื่องสวยๆกริกๆแบบนี้นะคะพละกำลังแรงม้าให้มากถึง สองร้อย แรงม้านะคะ ขนาดอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี หรือว่าเครื่อง สามจุดสอง ลิตรนั่นเองนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duratorq ที ดี ซี ไอ มาให้นะคะ รุ่นนี้แก้มข้างคานหน้าเดิมๆ สวยๆ กริกๆ มาให้แบบนี้นะคะ พร้อมลุยพร้อมวิ่งทุกเส้นทางแน่นอนนะคะ ใครสนใจนะ รุ่นนี้วันนี้คุณจะประหยัดงบในกระเป๋าได้มากถึงครึ่งอย่างที่น้องอ้อนได้บอกไป เพราะว่ารถใหม่ป้ายแดง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้น้องอ้อนมาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะ วันนี้รับไปเลยนะคะ ราคาคุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้นะคะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจนะคะ inbox สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย เงื่อนไขการเช่าซื้อนะคะ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้นะคะ ยอดจัดล้นๆนะคะ ไม่ต้องห่วงไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ เตรียมเอกสารไว้ให้ครบที่หน้าบ้านนะคะ หรือว่าโทรหาน้องอ้อนได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สาม แปด เจ็ด ออนแอนมงคลคาร์เซ็นเตอร์ เบอร์นี้ save ปุ๊บ ลิงก์ไลน์ขึ้นปั๊บแน่นอน ฝากไว้ด้วยกับรถกระบะนะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ สมรรถนะยอดเยี่ยมขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นเครื่องยนต์ สามจุดสอง ลิตรนะคะ ออโต้โฟร์คันนี้นะคะ ราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคายางใหม่สี่เส้นเจ้าของเดิมดูแลดีมาก วันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ กับราคาสุดเร้าใจนะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ